ชิโร่มึงเรียนใกล้จบยังอะ
<laughs> ปีสามครับลุง
ยากปะ
สุดๆครับอยากลาออกครับ
ใช่เหรอ
ครับ
เรียนไปแล้วจะทำงานอะไรตั้งเป้าไว้ยัง
ยังเลยครับลุง
อยากทำงานอะไร
ไม่ค่อยมีแบบแฟนครับ อยากเอ่ออยากเป็นเจ้านายตัวเองครับผมไม่ค่อยชอบโดนใครสั่ง
เออก็เป็นได้ทุกคนแหละเจ้านายตัวเองอะ
นะครับ ผมเรียนเก่งเกินจนตอนนี้กำลังโดนจับตามองครับ
ใครจับตามองวะ
<laughs> ผมผมเข้าเรียนนิดเดียวไงลุง โดนเพื่อนในห้องนินทา
อ๋อ โอ้ธรรมดา
เพราะเรียนเก่งเกิน
เรียนมันปวดหัวไอ้ชิโร่ว่ามีผัวดีกว่า
เดี๋ยวเอ็มร้อยห้าสิบด้วยชีวิตเกินร้อยอ่ะ
มึงเชื่อกูดิ
<laughs>
ไปขอยากันหน่อยดิ แปดห้าสี่
เอาให้ลุงก็ได้นะ ก็เปล่าแล้วนะครับ
ลุงเรื่องอะไรลุงเรื่องอะไร
แปดห้าสี่แปดห้าสี่ ใช่ไหมครับทีซีเรียนมันปวดหัวมีผัวดีกว่า
โอเคเออโทษทีครับลุงผมคิดอะไรเพิ่มไปหน่อย
มึงเชื่อกูชิโร่อย่าไปเรียนเลยเหนื่อย
ได้ครับลุง
ยกตัวอย่าง นะกูอ่ะก็เรียนจบสูงมาเหมือนกันเป็นด็อกเตอร์อ่ะแต่ก็ไม่ได้ใช้วิชาด็อกเตอร์อ่ะ
จุกกู้
ล้อเล่นล้อเล่นตั้งใจเรียนอะดีแล้ว
ผมว่าของจริงมันต้องวัดกันในชีวิตจริงใช่ไหมล่ะครับ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับการเรียนมันคือการศึกษาที่ มันอาจจะไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงอ่ะแต่ว่ามันทำให้มึง
มาจอดข้างหน้าเลยมาจอดข้างหน้าเลยใครเสร็จแล้วมาจอดข้างหน้าเลย จอดหน้ามาจอดหน้า
ได้หลายๆหลายอย่างเว้ย
มี เขาเรียกว่าพื้นฐานใช่ไหม
จอดหน้ามาจอดหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาละ
ใช่พื้นฐาน กูก็ยังไม่มีเลยเนี่ยดูดิ
ต้องโยกมาไม่งั้นพวกเรามันเดี๋ยวมันเออเลย
ไอ้แต่ลุงลุงไม่มีพื้นฐานแต่ลุงมี
ฮะ
skill ในการหาเงินไง
น้ำมันพี่จะหมดเหรอพี่จุก
มันมันคือดวงเว้ยมันคือโอกาสและจังหวะแค่นั้นเองเว้ย
เดี๋ยวพาไปเติมเดี๋ยวพาไปเติม
มันมีมันมันคือโอกาสและจังหวะ กูตอนนั้นกูจะไม่คว้าก็ได้นะเว้ยกูจะปล่อยผ่านก็ได้
อ๋อหมดยังอ่ะพี่จุกพี่ไปรอปั๊มตึกปูนเลย
นี่ผมยังเห็นสมัยที่ลุง
พี่เติมน้ำมันปั๊มตึกปูนเลยพี่
ดึงโน้ตบุ๊กเจ๊อยู่เลยนะ
เออ
ทอดไข่ดาวอ่ะ
เออตอนนั้นไม่มีเฮียอะไรเลยอะชีวิตโคตร
ใช่ใช่ครับ
ชีวิตมันไม่มีอะไรเลยนะไม่มีตังค์ไม่มีอะไรแต่แต่กูมองว่าตอนนั้นมันก็มีความสุขนะถ้าพูดตรงๆอ่ะ กูรู้สึกว่ามันมีความสุขกับตอนเนี้ย แต่ตอนนั้นกูอาจจะยังไม่มีลูกก็ได้ มันก็เลยแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรอ่ะ
แต่แต่พอ
เงินหมดก็ช่างมันอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
แต่ตอนนี้มันต้องคิดอ่ะ
มันมีมันมีมันมีหลายอย่างที่ต้องดูใช่ไหมครับลุง
ใช่ใช่ มึงเชื่อไหมจอคอมกูอ่ะเมียกูเดินประมาณสิบกิโลนะไหมเพื่อแบกเอามาให้กูที่บ้านอ่ะ
โอ้
สมัยนั้นอ่ะ เดินเดินไปกินแมคโดนัลล์อ่ะเดินเป็นสิบกิโลอ่ะเพื่อไปแดกแม็กอ่ะ เงินเดือนออกอ่ะ
ผมเชื่อครับ แล้วสมัยนั้นผมเป็น เอฟ ซี ตัวเล็กตัวน้อยเลย ผมดูทุกคลิปอะลง
นะ มอไซค์ยังไม่ได้ทำมอไซค์ทำอยู่แต่ว่า ไม่รู้มันอยู่มันเป็นยังไงแล้วอะไม่ได้ติดตามเลยใครอยากซื้อก็เอาไปครับสองแสน ผมขายให้ ติดต่อมาหลังไมค์อะเฟซหลักผมอะ กรกรวิทย์อะเลดี้เกอร์อะ ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นผมแค่พี่อ๋อเขาอยากทำรถผมก็เลยลงทุนให้แก ให้แกทำ แล้วมันตอนแรกผมคิดว่ามันจะขับได้ไงมันจะขับแบบว่า ขี่รถเล่นในหมู่บ้านได้แต่สุดท้ายมันกลายเป็นรถสนาม ก็เลยก็เลยไม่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 ได้ใช้ถ้าใครอยากเอาไปหรือว่าไปทำต่อเงี้ย ก็เอาไปเลยครับสองแสน เอาไปเลยเอาไปเลยไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ทำไปประมาณสี่ห้าแสนมั้ง ถูกไปไหมถ้าคนให้เยอะกว่าให้ให้ถ้าคนให้เยอะกว่านั้นก็ได้ ของครบของครบ สองแสนมีครบเลยครับมีครบเลยทุกอย่างไม่ได้ถอดออกเครื่องสองตัว ขายดิไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมอะ เซวิโลครับเซวิโล น่าจะได้ที่สองปะที่หนึ่งก็ได้แล้วมั้งที่หนึ่งก็ได้แล้ว มีถ้วยด้วย มีเวลาให้ด้วยครับ
โอ้
เออเซบิโก้เซอร์เซบิโก้เออเซบิโก้
มีทุกสูตร
ไม่เล่นรถยนต์แข่งมั้งหรอไม่อะ ไม่เล่นอะ จี ที อาร์ ผมเอาไปทำพันม้าเหรอพันห้าร้อยม้าอย่างเงี้ยเหรอพอดีเครื่องพังระเบิดคาตีนมาเลย
ไม่แต่เราจะไม่โดนรถชนใช่ไหมพี่เซิร์ช ช่วยป๊าป๊าเดี๋ยวรอรอป๊าป๊าเดี๋ยวรอป๊าป๊าเดี๋ยว <laughs>
มีใครมาไม่ทันไหม มีใครมาไม่ทันไหมฮัลโหล ครบปะไม่ครบนะ ใครลงซ่อมอ่ะ ใครอ่ะ
พี่โชคครับพี่
พี่เต๋ พี่เต๋ พี่เต๋
เออพี่ตีไปไหน
พี่เต๋ไปไหนอะ พี่เต๋
ตรงแถว
พี่ไปนัดไฟเดี๋ยวพี่ไปนั่งกินเหล้ามันนะพี่เต๋ นัดไฟจริงปะเนี่ย
เขาพิมพ์ข้อความอยู่อะแล้วเขาก็หายไปเลย
เออพี่ตีไปไหนอะ
ไปไหนอะคันเดียวมัน
ไม่เอาพูดเดี๋ยวพี่ตีพี่
ไปไหนอะแดกเหล้ามาเหรอ
เฮ้ยแดกเหล้ากินเหล้ามาชัวร์ตรงเนี้ย
กินเหล้ามาเหรอ
อะไรเมามาเชียร์ ได้เฮ้ยพี่เต๋ เข้าใจอยู่พี่ว่าพริกไทยหมูพริกไทยติดคอพี่ เอางี้เอางี้เดี๋ยวถ้ามันนัดไฟโฮมโปรใช่ป่ะเราจะไม่ไฟมันนะเดี๋ยวเราจะขับบัมถ้ามันมีตัวอยู่บนรถอ่ะเราจะขับบัมมันมาแล้วก็ลากล่างเพื่อออกไป
ลุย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 
มาตามมาตามมาพี่ตีแล้วพี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
ลุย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 
อยู่กับมันนะเดี๋ยวตีอยู่กับมันนะเดี๋ยว
ตุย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 
ตีมาแล้วพี่ตีพี่ตีมาแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งลงนะจนจนจนกว่าจนกว่าพี่เซิร์ชจะสั่งให้ลงนะเว้ยอย่าเพิ่งลงจนกว่าพี่เซิร์ชจะสั่งให้ลงนะ
รถกูนี่มันแรงเจ็ดชั่วโคตรจริงว่ะ
กูขับตะกอมาดูแล้วมันอยู่บนรถคนเดียวเว้ยมันอยู่หลังหลังโฮมโปร
ช่วยเพื่อนเยอะช่วยเพื่อนเยอะ
ชนเบียดกันทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ชนเพื่อนอีกแล้ว
ขับดีๆมันมันมันจะปาดหน้าทำไมอ่ะผมก็ขับตรงๆของผมเนี่ย
เฮ้ยจอดจอดจอดใต้สะพานเหมืองไอ้ชิโร่มึงมึงขับไปดูมาดิมึงขับไปดูมาดิมึงขับไปรอบมาดิจอดใต้สะพานเหมืองดิจอดจอดใต้สะพานเหมืองรอไปรอไปรอไปพร้อมกันให้ชิโร่ไปดูดิ จอดใต้สะพานเหมือง
พี่บ๊อบอยู่นี่พี่บ๊อบอยู่หรือเปล่า
เนี่ยกูออกมาแล้วเนี่ยกูอยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยกูอยู่ในกลุ่มแล้ว
มันเป็นไงบ้าง
โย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 มาเลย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 นัดไฟมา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 ลงมาลงนัดไฟเลย
ตรงนะเพื่อนมันเซตนะมันเซตนะ
อยู่บนรถมันมันอยู่บนรถคนนึง
มันอยู่บนรถเหรอ
ไม่ไม่ไม่ถึงปืนหนึ่ง
มันน่าจะไม่เซตไอเธอร์มันไม่ได้เซตเล่นได้เล่นได้ตรงๆได้มาดิเล่นแม่งเลยเฮียจบตรงวันนี้ไปเลยมาดิจอดเลยจอดเลยจอดจอดจอดตรงๆเลย
ตรงๆมา
ข้าเหินอยู่แล้วระวังนะ
เอาพี่ มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วพี่โลมันจะไปกับเราแบบว่าหมัดต่อหมัดอีกแล้ว ฟังกูนะฟังกูใจเย็นอย่าเพิ่ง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 รอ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 ใจเย็นใจเย็นกูสั่งขึ้นรถนะรอรอนะเดี๋ยวถ้ามันวิ่งมา
ไม้ชนนะมึงดูด้านหลังด้วยนะเว้ยมึงดูด้านหลังด้วยนะเพื่อนตายปุ๊บชุบเลยแต่อย่าอย่าแย่งกันชุบนะเว้ย
อย่าอย่าชุบโก้นะชุบอยู่บนรถได้
ไอตีมายังอ่ะ
เอาเอาเอา
ไอตีมายังอ่ะ
ขอสักอันสองอัน
พี่ตีอยู่ไหนอ่ะ
หกสาม
พี่ตีได้เล่นปืนครับตรง
มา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 
ระวังเราเปิดมาตัด
มามาเพื่อนด้วยนะ
มันมีปืนบนรถนะ
ไม้นำดิไม้นำดิมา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 ยืนรายการมา
ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป
เพื่อนด้วย มาชุบแล้วเห็นป่ะไอเนี่ย ป้าเนี่ยเอาป้าบุญบุญลุงครับ
เป็นตัวชุบ
สวย
จะชุบจะชุบ
ชุบอยู่
เชี่ยกูตายสัตว์ damage แรงจัด
สวย
สวย
แล้วลุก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 เพื่อนอีกลุกให้เย็นเพื่อนอีกเพื่อนอีกลุกไปดูลุกไปลุกบอกเพื่อนลุกอีกต้องลุกอีกโอเซนบอกเพื่อนลุกอีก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 โอเซนล้มให้ก่อนน้อง
สวยไม่เป็นไร
ใจเย็นพี่ออนเฮ้ยปิดตัวชูมันมึงปิดตัวชูมัน
เฮ้ยเหี้ยยังปั๊มใหญ่
มึงชุบดิมึงไหวมึงปิดตัวชูมันปิดตัวชูมัน
ยากันด้วยนะ
ได้อยู่รีได้อยู่รีได้อยู่
ตายอีกไอ้เหี้ย
ตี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 หัวเด็กหัวเด็กพี่ตีพี่ตีพี่ตีหัวเด็ก
ไอ้ตีทำอะไรอ่ะ
ตายที่อะไร
พี่เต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 ยิงหน่อยพี่เต
ตายที่อะไรมึงตะโกนเสียงดังเยอะอย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะอย่าลุมเยอะ
ตายเหี้ยอะไรวะตายเหี้ยอะไรเพื่อนกูเป็นล้าน
จอก
จอกเหี้ย
ตายตาย
เพื่อนกูตาย
เจ เค ชุบเพื่อนเยอะๆ เจ เค เจ เค ชุบเพื่อน เจ เค ชุบ
ตายเหี้ยอะไรสัตว์ไอ้ขยะ
ชุบมาติดแล้ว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 
ตายเนี่ยตายจริงเหี้ยป้าตายสัตว์
นี่เป็นนี่เป็นนี่ลุมเลยนี่ลุมเลยชุบเอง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 แล้วไปห่อไปห่อไปห่อเพื่อนลุมเยอะไปแล้วไม่ต้องไม่ต้องแล้ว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 
ไอ้เหี้ยหน้าตา
เฮ้ยไม่ปิดตัวนั้นนี่ไม่ปิดตัวนั้นนี่ปิดตัวนั้นนี่ลุงเกิดครับลุงลุงเกิดครับ
เพื่อนด้วยห่อด้วยค่ะ
มึงดูเพื่อนมันไล่กันดิสามคนน่ะเฮ้ยพอแล้วไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปไปอุ้มไปอุ้มเปิดฮาคิได้เปิดฮาคิได้เปิดฮาคิได้ใจเย็นรอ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 เฮ้ยเหี้ยใจเย็นดิตีทำอะไรวะ
ลุงอันนี้ใช่ค่ายของเราหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
แบ็คขึ้นมาพี่แบ็คแบ็คขึ้นมาพี่ก่อนแบ็ครถไม่ไหวรถไม่ไหวขึ้นมากูรถไม่ไหวต้องหนีตำรวจ
ตำรวจสิบเก้าเองนะเว้ยน้อยจัดเอาให้ได้นะ
เพื่อนไปหมดเลยทุนไปเหรอ
ผมเอามันไปโอเคในไล่ผมผมต้องไปเบิกรถอ่ะมันน่าจะไม่ใช้รถผมแล้วล่ะผมโพสต์ทวิตไปสองรอบ
ทางตรงทางตรงเล่นได้ชิโร่รถกูทางตรงเล่นเล่นแบบนี้เล่นไม่ได้ชิโร่ชิโร่เล่นแบบนี้เล่นไม่ได้น้องรถเราไม่ได้รถเราเล่นไม่ไหวมึงต้องถนนอย่างเดียวชิโร่รถกูอะ
ไหวชิวไหวชิวไปออกไหนก็ได้
สวยเล่นสวยจัดเล่นสวยจัด
ชุบสวยมากชุบสวยมากทุกคนเก่งมากเว้ย
เว้ยชุบแล้วแต่แดกยากันนี่กูเสี่ยวแพ้จัดไอ้สัตว์เสี่ยวแพ้จัด
แต่เมื่อกี้ชิวจริงพี่ตี
แต่ชิวแต่ชิวแต่มีคนไม่กินยากันกูว่ายิงให้ได้อยู่
ทางตรงเปล่า
ครับ
ต้องไปไงพี่ต้อง
เฮ้ยเล่นเล่นแบบเล่นแบบลายพี่เลนกันด้วยนะเว้ยมึงไม่ได้ไปในเมืองกันหมดอะไรเงี้ย
ไปในเมือง
เลย
ไปในเมือง
เขาเขาอ่ะใครคุยเลย
เขาผีพี่ผมอยู่เขาผี
เอออย่าไปอย่าไปทับลายกันเยอะ
รีบเข้าเมืองพี่โล
เกมไปกัน ตายอยู่คนนึงโดนไล่อยู่จับกำลังวอนะไม่ต้องมา
ผมเองผมเองเคสนี้ผมเองพี่ชิว
ตายทะเลทรายทะเลทรายต้องวอบอกเพื่อนเพื่อนจะได้ฉีกเฮ้ยแล้วก็มีคุกคันนึงมีคุกคัน
กับหลังกับหลังกับหลังขี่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 กับหลัง
มันกำลังไปแล้วมันกำลังไปหาเธอแล้วนะมันกำลังไปหาเธอ
นะมันมีมันมีคนหนึ่งรอดนะเป็น
ตามมาพี่พอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงให้เอาวัน
ไม่เป็นไร ตอนนี้เธออยู่ไหนบอกเพื่อนด้วยมันกำลังไปหา
สนามทะเลทรายพี่สนามทะเลทรายระวังนะมันปืนบวกห้านะแท็กกลับอ่ะ เล่นตำรวจพี่นะเวทเล่นเล่นกับตำรวจพี่นะ มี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 
ว่าเขาโคเคนอยู่กันกี่คนแม่นะดิ
หนึ่ง
ผมหนึ่งผมหนึ่ง
เล่นได้ เราต่างๆเล่นได้
ไอ้พวกผมมาช่วยเพื่อนนะ
เดียวกันเยอะต้องไปแบบแยกจุด
มีใครเขาผีไหมพี่จะได้แยก
เออให้ตำรวจมันขับไปแบบ ทั่วสาธารณทิศอ่ะไม่ให้มันขับไปเลนเดียวขับไปเลนเดียวเกมเออไอ้อะไรอ่ะ
เล่นแถวทะเลทรายให้อยู่นะพี่ทะเลทรายมันตามผมเยอะ
ไอ้สัตว์ไปเป็นตลกกันแล้วพี่กู จีอ่ะเขาดีจีอ่ะไปได้คันนึงเขาดีจีอ่ะกูโดนหอแตกนะ
เฮ้ยกูโดนอาวันมึงมายิงให้มามาชนให้กูหน่อยดิ
เราชนเราวัน
ต้องคนอุ้มชนครับลุงเอาไว้
เป็นไอรอนนะ
ไม่เป็นไรกูน่าจะเกมกับชิโร่
เดี๋ยวล้อเดียวไปนะ
หอแตกเขาไอ้นี่นะเขาเออ
อาวันต้องคนที่อุ้มอย่างเดียวชน
อ๋อต้องคนที่อุ้มชนอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
ไปเลยชิโร่ไปเลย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  ถ้าผมยิงยากผมไม่ได้ขับครับ ถ้าผมขับอะผมยิงได้ กูวิ่งออกไปกูเกมแน่ เขาพาวรถไหมไม่รู้ว่ะ
ถามครับเอออยู่ตรงลานกินเหรอครับพี่
เออเนี่ยมึงบอกแบบเนี้ยเพื่อนเล่นง่ายกูอยู่แลบเนี่ยกูก็รู้แล้ว
พออโคเคนลำหนึ่งนะพี่
เออ
น่าจะไล่พี่บ๊อบอยู่
ผมดึงเคสอยู่นะครับผมดึงเคสอยู่
ถ้าเราดับรถอะน้ำมันหมดไหม
ไม่หมด
ไม่หมดไม่หมด
หมดไม่หมด
รถด้วย เล่นกันแบบนี้แล้วเว้ยมึงก็เล่นเน้นทีมเวิร์กแล้ว
เคพี่กดเค
อันขวาล่างครับพี่
ไหนแล้วไอ้คนที่โดนตำรวจไล่อยู่อ่ะ
เออผมสลัดผมจะมาสลัดตรงเขา
กูชิว
เขาค่ายทหารครับ
เข้าใจปะ
กูกูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว
นี้พอ ใครใครอยู่เขาค่ายทหารนะผมจะได้ไปสลัดตรงเขาดีจีดีแฮน
ญาตินะญาติ
พี่อยู่พี่อยู่ขาย
ได้ได้ได้พี่
นะ
ฮอหลุดแล้วนะพี่ฮอหลุดผมตรงอาวุธนะพี่ไอ้พี่อาวุธดิ
แตกสี่นะ
ตรงโบสถ์พี่
โอ้โหที่ล้อกูใหญ่กูล่วง
ตรงไหนบ๊อบ
อำนวยนะผมอยู่อำนวยนะ
โอเค
ยากอุ้มแบบไม่มีบ้านแล้วเรากากด้วยครับรถเราไม่ดีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมไปสลัดหลุดตรงไอ้ปั๊มอะพี่แต่ไม่รู้ตอนนี้มันไปไหนแล้วพี่
รถเรากากครับ
กูเคสใหม่ได้นะเว้ยมันน่าจะเอาเคสไอ้บ๊อบอะ
จีจีตำรวจยังอยู่อยู่ปะ
ผีเนาะ
พี่มันพี่ไม่เห็นนะพี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็นตอนนี้พี่ไม่เห็น เล่นอันนี้ได้นะเว้ยทางดินบ้านนครบาลอ่ะอันนั้นก็เหี้ยนะเว้ย ล่อตำรวจแถวนั้นอ่ะ
แม่งดินหลายทางจัดทางนั้น
เออใช่เหี้ยจัดนะ ดึง
ใครเจอลุงไหมพี่
โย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  ว่าไง
พี่ต้องขับ
ใจหน่อยกูก็ลากอยู่เนี่ย
มึงอยู่ไหนพี่รอ
คุกครับ
อยู่ไหน
หน้าคุกหน้าคุกลุงหน้าคุก
เดี๋ยวกูไปหา กูบอกแล้วกูเอาตัวรอดได้เห็นเปล่าเทพละ
ประมาณสี่ผมบอกมันผมบอกไอรอนแล้วว่าหาลุงไม่เจอหรอกอย่างกับนินจา
ธรรมดาอยู่ละ
พี่ไม่พูดอะไรนะพี่
กำลังจะโยกไปเขาผีกำลังจะโยกไปเขาผี
โยกไปเขาตกกุ้งก็ได้เดี๋ยวผมโยกไปเขาตก
อ่ะ กูบอกแล้วของจริง
จริงครับอย่างกับนินจา
ทำไมพี่ขายถูกจังมึงก็ซื้อดิถ้าถูกอ่ะมึงก็ซื้อสิ เออ
เอาเอามาอยู่อยู่กับ
ผมเห็นนะว่าลุงอยู่ตรงไหน
ใช่ไหม
ตอนลุงโดดไปผมก็มองตามอยู่เรื่อย
ฮัลโหลครับระวังใครอยู่ค่ายคาสิโนนะครับคาสิโนเมื่อกี้เห็นฮอสีแดงกำลังไป
เขาผีอะชิวจัดเลยนะเขาผีอะ
ไปตรงสะพานใช่ปะ
ใช่
เขาเขาแหลกจริงนะ